Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ဝဝ်ႇပၢႆႈၼႆႉ သၵ်းၽဝ်ႇ ၸုမ်းၶႃႈၵဝ်ႇလူင်လၢႆ ၼၢင်းၼၢတ်ႈသၼူမ်ၽၢႆ ဝႅတ်ႉလွမ်ႉ ႁႅၼ်ႁႄႉဢွမ်ၸိူၺ်ဝီ ၸႃႇမွၼ်းလီပတ်ႉၵၢဝ်ႇ မိုဝ်းၼိုင်ႈၼၢဝ်ႉႁၢင်ယုင်း ၵူၼ်းပဵၼ်ၽုင်ပတ်ႉၵၢတ်ႇ ဝဝ်ႇႁိုဝ်ႈၵၢတ်ႇသၵ်းဝၼ်း။ ဝၼ်းၼႆႉ သွင်ၸွမ်တၼ်းဢွၼ်ႇၼွႆႉ ၸၵ်းၵၢတ်ႇၵွႆႈပႆတွင် လိူၵ်ႈယုင်းလွင်ႈသသူႇ ပဵၼ်မူႇၶဝ်ႈၶူပ်းတွၼ်း လၢၼ်သွင်ၵူၼ်းၵမ်ႇၽႃႇ ၸၵ်းၽၢၵ်ႇၼႃႈၵူႈပႆ ၼၢင်းၽူႈလႂ်ယင်းဢၢတ်ႇ ဢုမ်ႈဢဝ်သွင်ၸဝ်ႈရၢတ်ႈၵုမၢၼ်ၼၼ်ႉၸႃႉ။ Evaṃ tesaṃ sallapantānañceva ၼႂ်းမိူဝ်ႈတၢဝ်ႉတင်းသီႇ ယင်းၽွင်းတၢၼ်ႇထွႆထီႇၸႃၵၼ် သူၼ်ႇၶိုၼ်းၼၼ်ႉ ႁၼ်တူတုင်ႇ ၽြႃးသူႇရိယပုင်ႇၶိုၼ်ႈမႃး။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ သႃႇရထီႇတႃႁၢင်ႈၶၢတ်ႇ ၼမ်းရူတ်ႉတၢၵ်ႇဢဝ်မႃး ဢၼ်ပတပ်ႉပတႃလူဢၢတ်ႇ လူၺ်ႈမႃႉသိၼ်ႇထုဝရၢတ်ႈ မႃးထွႆ ၵႄႇၽြႃးသူမ်သၢႆ တူၼ်သၵ်းသွတ်ႇ တႅပ်ႇပတူၶုမ်ၼွႆႉရၢတ်ႈၽယႃးႁၼ်လႄႈ။ Mattī bhikkhu သူၼ်ႇၼၢင်းမတ်ႉထီႇ တူၼ်ဢူင်ႇဢၢတ်ႇ ဝႆႈၽဝၢတ်ႇပိတႃႇ တင်းမႃႇတႃႇၽမ်ႇၽွမ်ႉ ၼၢင်းၼၢတ်ႈလွမ်ႉတင်းလၢႆ မီးၵႂၢမ်းမၢႆသင်ႇလႅဝ်ႉၵေႃႈ ဢုမ်ႈဢဝ်လုၵ်ႈၵႅဝ်ႈလူင်းပႆ ၶီႇလူတ်ႉၸႂ်သဢၢတ်ႇ ၵွၼ်ႇၽႃႉငဝ်ႈလၢတ်ႈၽူႈတွၼ်ႁၼ်လႄႈ။ Tamathaṃ pakāsento satthā, satthā nāma ယုၵ်ႉ ၽြႃးၸွမ်လူၵ်ႈၸိၼ်ႇၼမၢၼ်ႇ ၸၵ်းၶႆႈဢတ်ႉထၼိတၢၼ်းႁႂ်ႈၸႅင်ႈ ၽြႃးၸိင်ႇသႅင်တေႇသၼႃႇပဵၼ်ၵႃႇထႃႇဝႃႈ။ Tamā bhāvi rājā vutti matti sabbaṃ kasopanā mā devā paridevesi mā ca taṃ vimāno āhu yathā mayaṃ bhavissāma tathā he santi tārakā ดังนี้ <coughs> Bhikkhave ดูราภิกขุตังหลาย ตนรองศีลใสสักสวาด เจื้ออริยจาติวงศา ส่วนราชกัญญาข้าวเป๋นดุงเต้าลืมเมือง สมนางเริงรถยิ่งงามตุกสิ่งบุญมี จื่อมัททีจอมนาฏไหว้พระวาดถวายสารว่า ข้าแลพระองค์ขานแก่นไท้ อย่าโศกไหม้หฤทัย อย่าอาลัยลำบาก อย่าตุ๊กข์ยากหมองใจ๋แจ้นเต๋อ ตราบใดจีวิตแห่งคือข้า เว้าผากหน้าไกลกากับสอง โดยสองปิมปาอุ่นข้าง ข้าเว้าหื้อผากม้างไกลต๋าแลนา <coughs> อิทัง วัตวานะ อันว่านางมัททีผู้มีลักขณะงามเจ้าแห่ง หื้อป๊นแป้งวงศา กล่าววาจาถี่ถ้อย โลดอุ้มเอาลูกน้อยสองสี ไปขี่รถดีอยู่ท่าพระเจ้าฟ้าผู้ตนวันนั้นแล ตะโต เวสสันตะโร ราชา ส่วนว่าพญาเวสสันตระต๋นใหญ่ เป๋นเจ้าไร่นาลี มีใจ๋จ๋ำเริญดีแก่ไพร่ ปดไปหื้อมหาตาน <coughs> มีประมาณเบาน้อย และอันได้ 700 วรมน ก็ควรเอาเมและลูกเต้าไปสั่งป้อแม่เจ้าตังสอง ต๋ามกองธรรมโดยจอบ ไหว้ประทักษิณสามรอบแล้ว โลดอำลายังพญาป้อแม่แล้ว ก็อุ้มเอาลูกแก้วและเมฆวัน เต้าจวนกั๋นขึ้นขี่ในรถตี้สันเดียว ดูสับเสียวองอาจซ้อนโดยม้าสินธุวราชเตียวไว สี่โตไปสุบแอกแหวกรถดากไปปัน เข้าสู่หิมวันป่ากว้าง ในต๋าตั้งวงกตวันนั้นแล ตะโต ในเมื่อเจ้าต๋นวุนเจ้าฟ้าไหว้หน้ากว่าสวัสดี เยจนาหมู่มนตรีกับก๋างเต้าอื่นสั่งจุคน ว่า ภนตุ ดูราต้านตังหลายเหย มวลหมู่ สูจุ่งอยู่สวัสดี อย่าหื้อมีโรคาและพยาธิ หื้อมีอายุอาจยืนยาว อาหัง ส่วนต๋นเฮาและลูกเต้า จักได้ปัดผากแล้วเจ๋นนี้ จักไปบวชเป๋นจีอยู่เถิน เลี้ยงต๋นเปิ้นในไพร สูเจ้าจุ่งอยู่สำราญใจ๋ต่อเฒ่า ตราบต่อเต้ายาวาจีวังจู้คนคนเต๋อ เอวัง ၶသတ်ႉထႃႇထိရၢတ်ႈ ซึ่งพระเวสสันดร ก็หื้อกำสอนโอวาทด้วยบทวาทคาถา <coughs> ว่า ปมหา ดูราเจ้าป้อแม่ ตังเฒ่าแก่ลุงอาว เจ้อเจ้าขุนและไพร่ ข้าขุนใหญ่น้อยและแควนใจ๋ <coughs> สูจุ่งกิ๋นตานไปอย่าขาด อย่าประมาทจ๋ำศีล จุ่งยินดีอย่าถ่อย จวนกั๋นก่อยกระตำบุญไปต่อเต๋อเปิ้นเหย กาสันติ ในเมื่อโพธิสัตว์ต๋นองอาจหื้อโอวาทจักไป ยามนั้นนางน้องไว้ต๋นแม่ ลำปึงแก่สันดาน มักใค่หื้อลูกต๋นตานต๋ามใฝ่ ตกแต่งใจ๊วางเว้น ยังเกวียนอันเต๋มไปโดยแก้วเจ็ดสิ่ง เสื้อผ้ายิ่งผืนคาน เปื้อจักหื้อลูกต๋นตานใจ๊ใจ๊ แม่แต่งใจ๊นำไป เฮาย้ายใหญ่สองปาง ตี้ข้างว่างตางเตียวมากแล <clears throat> โส อัตตโน พระมหากษัตริย์ต๋นผันเผ่า เอาเครื่องประดับเจ้าอ่องคาน หื้อตานแก่ยาจอกผานหลอดได้ นับบ่าไล่ 10 ขาบดีๆ เติมแถมปารมีเจ้าสร้าง เว้าหื้อหางสังอัน ของตานตันเดอแล อันเต้าต๋นแม่นำถวาย เจ้าก็ผายเตตอด แก่คนผู้ไร้หอดมาขอ เว้าหื้อหลอสักสิ่ง ตานแล้วจึงกาไปหั้นแล <coughs> ตาตา ในเมื่อมหาสัตว์เจ้าจักผากเต้าออกจากเสเมือง พระวุนเรืองแก่นกล้า ไหว้หน้าปอกขึ้นหลัง ผ่อดูยังผาสาทเต้าธิราชกับเบง ยามนั้นแผ่นดินเป่งปอสนั่น ร้องกองปั่นไปมา ลู่อาชาใจ๋เจต ดลวิเศษพันขึ้น หื้อเจ้ามืนต๋าผ่อ ไหว้หน้าหล่อเวียงใจ๋ ต๋ามวิสัยเจ้าผ่อยังผาสาทปอพญา ปสุธานาหมาก ลู่แจ้งหากยามเดียว เว้าหื้อเจ้าเหลียวขึ้นอยาก แผ่นดินหากพัดปัน ยังรถเจ้าอันขี่ไหว้หน้าสู่ตี้ดูเวงวันนั้นแล เตนะ วุตตัง เหตุหลังอั้น คาถาปันธนาจื้นจ้อย พระยอดสร้อยเตสนา ในจริยาปิฎกะว่า นิคคามิตวา นะกะรา นิวาติตวา วิโรกิเต ตถา วิ ปะฐะวิกัมปี สิเนรุวานะปะตัง สกาติ ดังนี้ ดูราสารีบุตรเถร ปางเมื่อกูเป๋นพญาเวสสันตรราช ใค่หันผาสาทต้าวสัญชัย แผ่นดินไหวปอแตก รถตังแหลกพัดขึ้น เขาสิเนรุเผินพื้นผาด ห้วยปานห้วยหยาดดอยปัง เมฆาดังอาอืด ฟ้าโมมืดตึงเมือง ปางเมื่อพระบุญเรืองตนหน่อ ไหว้หน้าผ่อเวียงใจ๋วันนั้นแด่ โส โพธิสัตโต อันว่าโพธิสัตว์ต๋นผันเผ่า ต๋นเจ้าหากแลงไป ผ่อเวียงใจ๋ผาสาท จึงโอกาสกำลี ซึ่งนางมัทรีแม่มิ่ง เจ้าจึงกล่าวคาถาว่า อิงคา มัทที นิสาเมหิ รัมมารูปัง วะติสติ อาวาโส สิวิเทเสทัสสะ เปติกัง ภาวะนัง มหามันติ ดังนี้ ดูรานางมัทรีจอมนาฏ นางจุ่งผ่อผาสาทมณเฑียร อันเป๋นตี้สถิตตั้งอยู่ แห่งต้าวต๋นปู่สองหลาน ดูเจียงคานผาเสริฐ ล้ำเลิศกว่าสีปินตังหลาย นางจุ่งผายต๋าผ่อผาสาทป้อสองรานั้นเตอ อัฏฐมหาสัตตุ ส่วนอันว่าโพธิสัตว์ต๋นองอาจ จึงกล่าวหมู่อามาตย์ตังหลาย นาสมสายจ้อยจื่น ถ้วน 60,000 เจียงคาน กับตังคนฝูงเป๋นปริวาร แห่งเหเจ้า เถิงแต่ดาวมักกา เจ้าสัญญาโอกาสบอกอามาตย์ตังหลาย ก้าอันจวนกั๋นมาส่งเจ้า ตังเฒ่าแก่จอมมา เฮาจักสั่งอำลากล่าวจี้ สองเติกนี้แล้วจุ่งขึ้นเมือก่อนเต๋อเปิ้นเหย มหาสัตตุ ส่วนว่าโพธิสัตว์ต๋นผันแผ้ว ต้าวก็ขับรถแก้วต๋นไป จึงจะไขตานต่อซึ่งหน่อเนามัทรี ว่า ภัตเต ดูรานางสายใจ๋เหยวิเศษ นางจุ่งฮู้เหตุอาก๋าน ดอนหากยาจอกผานหอดได้ สักไส้ไต่จอมมา ၼၢင်းၸုင်ႇပိၸႃႇရၼႃႇလႅင်းလဝ်ႈ တီႈတၢင်းၵဝ်ႇရႃႇမႃႇၼၼ်ႉတိူဝ်ႉ။ သႃႇမတိ သူၼ်ႇဝႃႈ ၼၢင်းမတ်ႉထရီႇ ၸွမ်းၼၢတ်ႈ ၽေႃႇႁွင်ႇရၢတ်ႈမၵ်ႉၵႃႇ ဢၼ်ၸၵ်းမႃးတၢမ်တႂ်ႈ ႁႅင်ႇယႃႈၸူၵ်းၽႆႇၶေႃတၢၼ်း။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ พราหมณาจารย์တင်းသီႇ ဢၼ်ယူႇတီႈတၼ်းၵႆ သႂ်ႇၸႂ်မႃးရပ်ႉမႁႃႇတၢၼ်း ၽဝၢတ်ႈၶဝ်ဝဝ်ႇဢၢတ်ႇမႃးတၼ်း ၽင်ႇတဵဝ်းယၢၼ်သႃႇသႆႈ ၸႃႉၸႂ်ရႅၼ်ႇပႆတၢမ် ၶဝ်ထၢမ်ၶွၼ်းႁိုဝ်ႈဝွၵ်ႇဝႃႈ ၸဝ်ႈၽယႃးဝေႇသၼ်ႇတရ ဢွၵ်ႇတဵဝ်းပႆ ႁူၼ်တၢင်းလႂ်ၼၼ်ႉၸႃႉ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၵူၼ်းတင်းလၢႆ ၶႆႈၵၢဝ်ႇ ႁိုဝ်ႈႁူႉၶၢဝ်ႇၵမ်းမီး ဝႃႈတၢဝ်ႉႁိုဝ်ႈမႁႃႇတၢၼ်းလီၽွမ်ႉလႅဝ်ႉ တူၼ်ၵႅဝ်ႈၵေႃႈၼီပႆလႄႈၼႃႇ ဝႃႈဢၼ်ႈ။ ဝုတ်ႉသိတူ ၽၢမ်းတင်းလၢႆ ထၢမ်ၸႂ်ၸႂ်ဝႃႈ တၢဝ်ႉလႆႈသိင်ႇလႂ်ပႆၼၼ်ႉၸႃႉ။ မၼုသ်သႃႇ ဢၼ်ဝႃႈၵူၼ်းတင်းလၢႆ ၶႆႈမွၵ်ႇဝႃႈ တၢဝ်ႉၶီႇရူတ်ႉဢွၵ်ႇဝဵင်းပႆ လူၺ်ႈမႃႉဢတ်ႉၶျႃႇၼႆတင်းသီႇ ၽၢမ်းလူႉထီႇၶွၼ်ၸႃ။ ၶဝ်ၵေႃႈၸွမ်းၶပ်ႉဢႃယၢင်ႇၸဝ်ႈ ၽႃႇသီႇတဝ်ႈ ၽၢမ်းသီႇတဝ်ႈၸွမ်းပႆ ရိပ်ႈဝႆးဝႆးဝဝ်ႇၶၢတ်ႇ ၽႃႈရတ်ႉၶၢတ်ႇၵပ်းဢႅဝ် ပႆတၢမ်ၼႅဝ်းတၢင်းတႂ်ႈ ပိူဝ်ႈၸၵ်းၶေႃဢဝ်မႃႉတၢဝ်ႉယႂ်ႇဝေႇသၼ်ႇတွၼ်းၼၼ်ႉလႄႈ။ တတူ မတ်ႉတိ ဢရေႃးၸေႇသိ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၼၢင်းမတ်ႉထရီႇဝႆႉဝႅၼ်ႇ ႁၼ်ၽၢမ်းလႅၼ်ႈၸွမ်းမႃး ၸိုင်ႇသၼ်ယႃးၵၢဝ်ႇႁဵတ်ႇ သိုင်ႇတၢဝ်ႉဝိသဵတ်ႇ ၽူႈတွၼ် ဝႃႈၽၢမ်းသီႇၵူၼ်းၵႄႇထဝ်ႈ လႅၼ်ႈတႆႇတဝ်ႈတဵဝ်းမႃးတႄႉလႄႈ ဝႃႈဢၼ်ၼၼ်ႉလႄႈ။ မႁႃႇသတူ သူၼ်ႇသူမ်ရဵတ်ႉၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ယိၼ်းႁၼ် ယိၼ်းၼေႃႇၼဝ်ႈၼၢင်းငၢမ်း မွၵ်ႇယင်းၽၢမ်းတၢမ်တႂ်ႈ တၢဝ်ႉၸႂ်ၽႂ်ႈၸွမ်းပၢၼ် ပိူဝ်ႈၶႂ်ႈႁႂ်ႈထိုင် သပ်ႉပၼ်ႇၺုတၺၢၼ်ႇၽၢၼ်ႇၽႅဝ် တူၼ်ၵႅဝ်ႈၵိူတ်ႇၸႂ်ၸွင် ပွင်ရူတ်ႉတွင်ယူႇထႃႈ ၽၢမ်းထွႆၸႃႉၶူၼ်ၶေႃ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉလႄႈ။ ယၢမ်းၼၼ်ႉ ၽၢမ်းတင်းလၢႆ လွတ်ႈလႅဝ်ႉ လူတ်ႇၶေႃဢဝ်မႃႉၵႅဝ်ႈသီႇတူဝ်လီဢၼ်လႄႈ။ မႁႃႇသတူ ဢႃႇတသိ ဢၼ်ဝႃႈ ၽြႃးမႁႃႇၵသတ်းၸဝ်ႈ တူၼ်ဢွင်ႇဢၢတ်ႇ ၵေႃႈႁိုဝ်ႈမႃႉသိၼ်ႇထုဝရၢတ်ႈ ပဵၼ်တၢၼ်း ၵႄႇพราหมณาจารย์တင်းသီႇ တႄႇတီႈၼၼ်ႈ ဝတ်ႉလဵဝ်ၵေႃႈ မီးဝၼ်းၼၼ်ႉလႄႈ။ တမတ်ႉထင်ႇ ပၵႃႇသဵၼ်ႇတူဝ်ႇ သတ်ႉထႃႇ သတ်ႉထႃႇ သပ်ႉပၼ်ႇၺုၽၢၼ်ႇၽႅဝ် တူၼ်ၵႅဝ်ႈၵၢဝ်ႇၵႃႇထႃႇ ဝႃႈ တေ พราหมณา อันเวกามุง เตสัง อาเสสายา จิงสุยา จิตุปติยา เตติ จตุนนัง จตุโร หะเยติ ดังนี้ <coughs> ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย ในเมื่อพราหมณ์สี่คนจอมต้าวเข้าสู่ราวตางเตียว เขารีบเร็วเว้าจา ขอเอาม้าสี่โต ต้าวมีโอใจง่าย ยกไหว้หื้อเป็นตาน แก่พราหมณาจารย์ตังสี่ ไล่ม้าขี่ขึ้นเมือเมื่อนั้นแล เมื่อนั้นเจ้าหื้อตานมาแล้ว ส่วนโหรถแก้วมงคล ยังตั้งอยู่ปายบนสันเก่า เว้าตกเหล่าเหนือดิน ยามนั้นเตวบุตรสี่ตนยินยังเหตุ จึงกับเปตเตียวตำ เป็นรามังคำสี่โตดูอาจ ก็มารับเอาโหรถราชปาไปหั้นแล โพธิสัตตู เมื่อนั้นโพธิสัตว์ตนวิเศษ รู้ว่าเตวบุตรเนรมิตเปตดีๆ ใค่หื้อนางมัททีรู้แจ้ง จึงแสงกล่าวคาถาว่า อิงคามัตติ นิสาเมหิ จิตตารูปัง วะ ติสสติ มิคาโรหิ จา วัณเณนะ ทักขิณา สาวา หันติมัง ดังนี้ ดูรานางมัทที อันว่ารูปเนื้อดีตังสี่ เหมือนม้าขี่ชาใน ปรากฏไปรู้อาจ ด้วยว่าเตวบุตรหากลงมา เอาตนดาแต่งเปต เป็นเนื้อวิเศษอุดม แก่นปุนจอมดูอาจ นำรถราชเราไป คนอัศจรรย์ใจมาก นางเต้าหากแลงดู เป็นดังตนกูปี หากกล่าวที่เตือนนางนี้เตอ อิเม เตวาวุตตา อันว่าเตวบุตรตังสี่ รู้แจ้งถี่กฎหมาย จึงเอาตนกายเปต เป็นเนื้อวิเศษโตดี เหมือนดังสารถีสอนจ๊าง ก็มาซ้อนเอารวยอย่างเตียวไปหั้นแล อปโร พราหมโณ อันว่าพราหมณ์ผู้หนึ่งเป็นถ้วนห้า คนถ้อยจามาลุน มาขอเอารถมงคลแห่งเจ้า เมื่อนั้นโพธิสัตว์ตนผันเผ่าจึงขาน จักหื้อตานรถดาก จึงอุ้มเอา จึงอุ้มผากปองรอง ยังสององค์ลูกเต้ากับหนุ่มเนาเมตน ลงจากบนรถแล้วก็หื้อรถแก้วเป็นตาน แก่พราหมณาจารย์ผู้นั้นหั้นแล รัตถิ ในเมื่อรถแก้ว ต้าวหื้อแล้วตานไป ส่วนเตวบุตรสี่ต๋นก๋ายเปรตก็ระงับเหตุกับหายไปวันนั้นแล สัตถา อันว่าสัพพัญญูพระพุทธเจ้าจักสำแดงแห่งไขนิเตศยังอัตถเหตุมื่นนั้น เปื้อหื้อตานรถหลาก ปางเมื่อเป๋นพญาเวสสันตร จาติปายหลังก็กล่าวยังคาถาว่า อเถทา ปัญจโมวากา โสนะรัตถายา จัตถะตาสตัง ปฏิยาเตสีนา จะสุปาตุมาโน ดังนี้ ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย อันว่าพราหมณ์ถ้วนห้าตกถ้อยจามาลุน ขอซึ่งผ้าตนวุนเวสสันตรราช ต้าวก็ผาสาทหื้อเป๋นตาน ด้วยใจ๋หวานจอมจื้น เว้ากึ๊ดอื่นกิ๋นแหนง เอาลูกเมเปียงลงผาก ลวดหื้อรถแก้วหากเป๋นตานวันนั้นแล ตะโต ปะทายะ แหลกแต่นั้นไปปายหน้า พระเจ้าฟ้าเตียวหอนตังสี่ต๋น ป้อแม่ลูกตุ้งต้องถูกเตียวตี๋น หอนตางหินผาแหล่ ตกใจ๋แม่มัทที เว้ามียานได้เกิบ เตียวต้องเติกตี๋นได้ก็มีแล มหาสัตตุ เมื่อนั้นพระมหาสัตว์เจ้ากล่าวซึ่งนางหนุ่มเนามัททีว่า ดูรานางมัททีศรีจอมนาฏ จุ่งเอานางน้อยนาฏกัณหา ลาหูต๋ายังแควนเบาสักหน่อย ปี้จักอุ้มเอายังนาจื้นจ้อยจารี เป๋นใจ๋ดีบุญมาก กูปี้หากแควนนักจาแล เอวัญจา กันว่าต้าวกล่าวแล้ว ก็อุ้มเอาลุงแก้วแห่งต๋น เดินดองหอนเตียวต้อง เข้าสู่ห้องหิมพานต์วันนั้นแล ตะมัตถัง ปะกาเสนโต สัตถา สัตถา สัพพัญญูพระพุทธเจ้าต๋นองอาจจะไขอรรถบาทปายหลัง ก็เตสนาเป๋นคาถา ဝႃႇရႃႇၸၵုမႃႇရင်ႇ ဢႃႇတႃႇယ ရႃႇၸဝုတိ ၵုမႃႇရိၵႃႇ သမူဝ်ႇတမႃႇၼႃႇ ပၵႃႇမုင်ႇ ဢၺ်ႇၺမၺ်ႇယင်ႇ ပိယင်ႇ ဝတႃႇတိ။ ၽိၵ်ႉၶဝေႇ လူရႃႇ ၽိၵ်ႉၶုတင်းလၢႆ တူၼ်ရွင်ႈသိၼ်သႂ် ပေႃးရိယၢတ်ႈ သူၼ်ႇတၢဝ်ႉထိရၢတ်ႈဝေႇသၼ်ႇတွၼ်း ၽၢၵ်ႇၼၵွၼ်းမိူင်းယႂ်ႇ သီတၢဝ်ႉတႆႇတဵဝ်းရိၼ်း သူၼ်ႇဝႃႈ ၽၼရိၼ်းတူၼ်ပေႃႈ ၵေႃႈဢုမ်ႈဢဝ်လုၵ်ႈၼွႆႉၼေႃႇၸႃႇလီ ၼၢင်းမတ်ႉထရီႇသီသဢၢတ်ႇ ၵေႃႈဢုမ်ႈဢဝ်လုၵ်ႈၼွႆႉၼၢတ်ႈၵၼ်ႇႁႃ ၵေႃႈမီးၵႂၢမ်းၸႃထီႇထွႆႈ ၵၢဝ်ႇထီႇထွႆႈၸူမ်းၵၼ် ၶဝ်ႈသူႇႁိမ်မဝၼ်းပႃႇၵႂၢင်ႈ ၼႂ်းတႃႈတၢင်းႁိမ်မပၢၼ်ႇ ၵေႃႈမီးလူၺ်ႈၽၵၢၼ်လင်ၵၢဝ်ႇမႃးၼႆႉလႄႈ။ တႃႇၼၶၼ်ႇလင်ႇ ၼိထိတင်ႇ ၶိယႃႇသင်ႇဝၼ်ႇၼၼႃႇ တေႇသၼႃႇ ယင်ႇတႃႇၼၶၼ်ႇ ဢၼ်ၽရၽလႃႇပႆလူၺ်ႈၵႃႇထႃႇဝႃႈလႆႈ 209 တၢမ်လင်ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈႁၢၵ်ႇတေႇသၼႃႇမႃး ၵေႃႈသတဵတ်ႉၸဝူရမုၼ် ၵႃႇလၵုၼ်တဝ်ႈၼီႈၵွၼ်ႇလႄႈ။